สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ เดี๋ยววันนี้กิ๊ฟกับเซฟจะพาไปเมือง darmstadt เดี๋ยวเราจะไปกินขาหมูเยอรมันแล้วก็เบียร์ที่เยอรมันกันค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังขับรถไปเมือง darmstadt กันค่ะ ช่วงนี้ที่เยอรมันเป็นช่วงฤดูหนาว ต้นไม้ข้างทางก็ดูจะแห้งๆหน่อยอย่างที่เห็น แต่ว่าจริงๆแล้วพอถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิปุ๊บ ถนนเส้นนี้จะเขียวขจีสวยมากๆค่ะ พวกเราก็ขับรถเข้ามาถึงในตัวเมืองแล้ว darmstadt เป็นเมืองค่อนข้างใหญ่ ที่นี่มีมหาลัยใหญ่ถึง2มหาลัยเลยทีเดียว ในเมืองใหญ่ๆหน่อยเพื่อนๆก็จะเห็นรถรางวิ่งบนถนนด้วยกันกับรถ ระบบขนส่งสาธารณะที่นี่สะดวกและมีระเบียบมากๆ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงที่จอดรถแล้ว เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดแล้วลงไปเดินเล่นในตัวเมืองกันดีกว่าค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ darmstadt แล้วค่ะ หนาวมากๆวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ theater นะคะ ในตัวเมือง darmstadt มันจะมีลานให้คนมานั่งเล่น ตอนซัมเมอร์จะมี คอนเสิร์ตด้วย แล้วก็คนจะมานั่งเล่นเยอะมากที่นี่ แต่ตอนนี้วันนี้ที่นี่หนาว แล้วก็อากาศไม่ค่อยดี ก็เลยไม่ค่อยมีคน เดี๋ยว ตอนนี้หิวแล้ว ประมาณ4โมงกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน ตามสัญญาวันนี้จะพาไปกินเบียร์เยอรมัน แล้วก็ไปดูอาหารเยอรมันกันค่ะ
ระหว่างเดินไปร้านอาหาร เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในตัวเมืองกันก่อนดีกว่าค่ะ ในตัวเมืองนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของโบสถ์แล้วก็โรงละคร แถมที่ถนนเส้นนี้มีโรงภาพยนตร์ด้วยนะ เรากับเซฟเคยมาดูหนังที่นี่หลายครั้งแล้ว รวมไปถึงร้านอาหารนานาชาติ และแน่นอนว่ามีร้านอาหารไทยด้วย แต่เราไม่เคยกินร้านนี้ ร้านอาหารไทยบนถนนตัวเมืองนี้มีถึง3ร้านเลยทีเดียว ทั้ง3ร้านเรามาทีไรก็เห็นคนเต็มตลอด อาหารไทยเราดังไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ส่วนในเมืองวันนี้คนเดินเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราพาเดินไวไปร้านอาหารเยอรมันกัน
อันนี้ก็เป็นรีสอร์ทที่เรากำลังจะไปหาอะไรกินนะคะ เขามีโต๊ะข้างด้านนอกด้วย จริงๆแล้วตอนซัมเมอร์โต๊ะด้านนอกคือเต็มไวมาก แต่ว่าวันนี้ไม่มีใครเลยข้างนอกเพราะว่าอากาศหนาว เราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
เราเข้ามาในร้านอาหารกันแล้วนะคะ ร้านนี้เป็นทั้งบาร์แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย เขาจะเสิร์ฟเมนูอาหารเยอรมันแบบดั้งเดิม และการตกแต่งภายในก็จะเป็นรูปทรงแบบเก่าแก่ของเยอรมันสมัยก่อน ตึกนี้เคยเป็นศาลากลางจังหวัดเก่า ซึ่งสร้างเมื่อประมาณ 400 กว่าปีก่อน แต่เมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วเขาเปลี่ยนมาทำเป็นร้านอาหาร แถมที่นี่เขายังหมักเบียร์เองอีกด้วย
ตอนนี้เซฟก็กำลังดูเมนูอยู่นะคะ อันนี้กิฟรู้แล้วว่ากิฟจะสั่งอะไร กิฟจะสั่งขาหมู แต่ว่าเซฟกำลังคิดอยู่ว่าจะกินอะไรดี เราสั่งเบียร์มาแล้ว แล้วก็ได้เบียร์มาแล้วเรียบร้อย จริงๆแล้วเราไม่ได้กินเบียร์ เรากินรัตเลอร์ มันเป็นเบียร์ผสมกับน้ำสไปซ์ แต่ว่าเซฟกินเบียร์ Do you know already what you want?
เพื่อนๆรู้ไหม ที่เยอรมันเขามีธรรมเนียมการชนแก้ว เมื่อเราชนแก้วกับใคร
เราควรสบตากับคนที่เราชนแก้วด้วยนะ อยากรู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
เดี๋ยวขอแทรกนิดหนึ่งค่ะ พอดีกิ๊ฟจะมาอธิบายให้ฟังว่าตามธรรมเนียมเยอรมันทำไมเขาถึงต้องสบตากันเวลาชนแก้วเบียร์ เขาเชื่อกันว่าถ้าใครไม่สบตา คนคนนั้นจะมีโชคร้าย หรือจะมี bad sex ถึง 7 ปีเลยทีเดียว มันก็เป็นความเชื่อแบบตลกๆกันนะคะ แล้วแต่คนจะเชื่อ อาหารของพวกเรามาเสิร์ฟแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขาหมูเยอรมันนะคะ แล้วก็เส้นๆที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เขาเรียกว่า Käsespätzle เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวเยอรมัน
อันนี้มือเรา ใหญ่เท่ามือเลยอ่ะ
ขาหมูที่นี่ชิ้นใหญ่มากๆ ส่วนจานนี้เขาเรียกว่า Käsespätzle มันก็เหมือนเส้นบะหมี่ที่ทำมาจากไข่ แล้วก็โรยด้วยชีส เพื่อนๆลองฟังเสียงตอนเซฟพยายามตัดขาหมูนะคะ กรอบมากๆ เราสองคนแชร์อาหารด้วยกัน เลยได้ลองกินทั้งสองอย่าง ขาหมูกรอบนอกนุ่มใน รสชาติอร่อยฟินมากๆ ยิ่งกินคู่กับเบียร์ด้วยแล้วเพลินสุดๆไปเลย สาย healthy อาจจะต้องกดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ พวกเรากินกันหมดเกลี้ยงไม่เหลือค่ะ เพราะว่าตอนเช้าพวกเรากินข้าวเช้าไปนิดเดียว แน่นอนกินของคาวเสร็จแล้วเราก็ตามไปด้วยของหวาน จานนี้มีชื่อว่า Apfelstrudel เป็นของหวานที่ทำมาจากแอปเปิลกินกับซอสวานิลา เป็นเมนูของหวานดั้งเดิมจากประเทศออสเตรีย จบมื้อนี้พวกเรากินอิ่มไปจนถึงพรุ่งนี้เช้า รสชาติอร่อยไม่อร่อยเพื่อนๆสังเกตได้จากสีหน้าเองนะคะ เพื่อนๆ เมื่อกี้เราเดินขึ้นไปเข้าห้องน้ำด้านบน เราเห็นคอลเลกชันแก้วเบียร์ของเยอรมันด้วย เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายให้เพื่อนๆดู พวกแก้วเบียร์พวกนี้เป็นของเยอรมันแท้ๆ ถ้าใครมองหาของฝากจากเยอรมันเราแนะนำแก้วเบียร์นี้เลยค่ะ เราไปลองเช็คราคาแก้วออนไลน์ดูเล่นๆ มันก็จะมีราคาหลายราคา ขึ้นอยู่กับลวดลายแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ทำแก้ว ที่เราเห็นราคาตามเว็บ Amazon ก็จะมีประมาณ 1,000 จนถึง 3,000 บาท แต่ถ้าใครงบน้อยหน่อยเราแนะนำให้ไปหาดูตามตลาดนัดมือสอง ราคาแก้วตามตลาดนัดมือสองก็จะประมาณ 300-500 บาท ถ่ายแก้วเบียร์เพลินๆ หันไปทางขวาเราเห็นเป็นพื้นที่ของร้านอาหาร เราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าร้านนี้เขามีพื้นที่ชั้นบนด้วย โอเค ตอนนี้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินเล่นในตัวเมืองกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกตลอดเวลา ฝนตกทุกอาทิตย์
เดินเล่นสักพักฝนก็หยุดตก พวกเราเดินเล่นในตัวเมือง เดินผ่านร้านค้า ร้านอาหาร และรวมถึงร้านแบรนด์เสื้อผ้าดังต่างๆ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในถนนเส้นเดียวกัน ตอนนี้ก็6โมงเย็นพอดีเป๊ะเลยค่ะ เสียงระฆังโบสถ์ตีบอกเวลาดังก้องทั่วเมือง ทำให้ช่วงเวลาก่อนค่ำนี้ดูมีเสน่ห์มากๆ
ตอนนี้เดินเล่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะ เดินทางกลับบ้าน หนาว ลมแรงมากวันนี้
ตึกทางด้านขวามือที่เพื่อนๆเห็นมีไฟสีแดงๆนั้น อันนี้เป็นศูนย์การประชุมที่ใช้จัดงานแสดงแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ส่วนตอนนี้เราก็กำลังขับผ่านตึกและก็อาคารบริเวณของมหาวิทยาลัยค่ะ ถนนเส้นนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีตึกสวยๆเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าตึกพวกนี้เป็นตึกเก่าแล้วก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ อย่างตึกสีเหลืองที่เพื่อนๆเห็นทางด้านขวาเมื่อก่อนเคยเป็นศาลแล้วก็เป็นโรงละครของรัฐใน darmstadt มาก่อน แต่ตอนนี้ถูกดัดแปลงเป็นสำนักงานใหญ่ของหอจดหมายเหตุ ซึ่งรวบรวมเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ ส่วนตึกข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนี้ อันนี้เป็นตึกพิพิธภัณฑ์ของเมือง darmstadt ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ พอดีเมื่อกี้ไปช้อปปิ้งมา แล้วก็มีเรื่องจะเล่า คือว่าตอนที่ไปช้อปปิ้งใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ไป แต่ว่าเราถือบัตร debit card ของเราไป กะว่าช้อปปิ้งแป๊บเดียวแล้วก็ออกมา ก็ช้อปปิ้งกันเสร็จเรียบร้อย พอไปถึงที่แคชเชียร์ เรากำลังจะ จ่ายตังค์แล้วก็เฮ้ยเราหาบัตรไม่เจอเซฟก็ลืมเอากระเป๋าตังค์มา แต่ว่าโชคดีที่สามารถจ่ายทางโทรศัพท์ได้ก็เลยจ่ายด้วยโทรศัพท์ไปก่อน ทีนี้เราก็เลยวิ่งกลับเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตไปหาตามพื้นเผื่อตอนที่หยิบโทรศัพท์มาแล้วบัตรมันตกหาย นี่ก็หาไปหาไม่เจอหาทั่วหาไม่เจอก็เริ่ม panic แล้ว เพราะว่าบัตรมันก็เป็นบัตร contactless ด้วยเลยนึกขึ้นได้ว่าไม่แน่เราอาจจะลืมไว้ที่รถหรือเปล่า วิ่งกลับเข้าไปไปดูในรถ ก็ไม่มีหาในกระเป๋าแล้วก็ไม่มี ก็เลยกะว่าจะโทรหาแบงก์แล้วก็ cancel บัตร ระหว่างที่เราหาอยู่ในรถ เซฟก็โทรเข้ามือถือเราบอกว่ามีคนเจอบัตรแล้วก็เอาบัตรอะไปส่งที่แคชเชียร์แต่ว่าเราต้องไปแสดงตัวว่าอันนี้เป็นบัตรของเรา วิ่งกลับเข้าไปแล้วก็เอา ID ไปโชว์กับทางแคชเชียร์แคชเชียร์ก็จะถามว่าเป็นบัตรสีอะไร เขาจะให้มั่นใจว่าเป็นบัตรของเราจริง ๆ สุดท้ายก็เคลียร์เรียบร้อยก็ได้บัตรกลับคืนมาค่ะโล่งใจมากๆค่ะได้บัตรคืนมา นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าถ้าเจอบัตรใคร ส่งคืนด่วนอย่าเก็บไปนะคะ
นั่นก็เป็นทั้งหมดของสัปดาห์นี้ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าใครชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ